รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ รากผักชีนะคะ ล้างทำความสะอาดดีแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมจะใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนค่ะ แล้วก็เป็นพริกไทยดำนะคะ เดี๋ยวนำไปตำรวมกันค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ 1ช้อนชา ซีอิ๊วขาวค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส
อันนี้คือซอสฉูปังนะคะ เป็นซอสปรุงรสของจีนค่ะ มีความเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆ สั่งได้ใน Shopee Lazada นะคะ
3ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้น้ำมันพืชนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน มันก็จะเป็นเกลือนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยค่ะ หลังจากที่เรานำไปโขลกหยาบๆนะคะ ก็จะได้เป็นสามเกลอออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เทผสมลงในตัวเครื่องปรุงเราได้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้นะคะ หนักสามเกลอนะคะ ความหอมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไก่ตัวนี้น้ำหนักราวๆ1กิโลกรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เอาเกลือถูให้ทั่วตัวแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดเตรียมเอาไว้ค่ะ
จะเอามีดนะคะ จิ้มจิ้มเขาหน่อย เวลาที่เราใส่พวกเครื่องปรุงลงไปนะคะ มันจะได้ซึมเข้าไปถึงข้างในค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะให้หนังไก่ตึงสวยเวลาที่อบออกมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องจิ้มค่ะ
จากนั้นก็นำไก่ของเรามาหมักเลยค่ะ นี่นะคะชโลมเครื่องปรุงนะคะ ให้ทั่วตัวไก่ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ยัดเข้าไปในตัวท้องไก่ด้วยค่ะ จะได้มีรสชาติมีความนัวๆนะคะ ใบเตย3ใบค่ะ ฉีกนะคะ ฉีกตามยาวแล้วก็ขมวดเป็นปมนะคะ เดี๋ยวเราจะยัดเข้าไปในตัวท้องไก่ค่ะ อันนี้คือเพิ่มความหอมนะคะ เอาละ ชโลมทั่วตัวไก่ดีแล้วจะหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำไปอบกันค่ะ
ของปู้ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อทีฟาลนะคะ จะอบระยะแรกนะคะ 45 นาที โดยใช้ไฟ 160 องศาค่ะ จากนั้นก็นำกระดาษฟอยล์มาปิดทับบนตัวไก่นะคะ เพิ่มอุณหภูมิเป็น 200 องศา แล้วก็อบอีก 30 นาทีค่ะ